ฤดูฝนก็จะได้ดูดอกคูณชมพู คูณชมพูเริ่มต้นออกดอกปลายเดือนเมษา ออกยาวไปจนถึงต้นฤดูหนาวเลยนะคะ ช่อดอกของคูณชมพูเนี่ยยาวเป็นเม็ดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ห้อยระยะลงมาสวยๆเลยค่ะ ตอนเขาร่วงก็สวยนะคะ กลีบดอกร่วงหล่นเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เหมือนพรมเลยค่ะ เต็มต้นเขาเลย ถ้าไม่กลัวบ้านรกก็ไม่ต้องกวาดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คุณชมพูไม่มีฝักนะคะ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่เลยนะคะเนี่ยค่ะ โคนต้นของเขานะคะ นี่ออกดอกสวยๆอย่างนี้เลย ช่วงเช้าๆเนี่ยนกเต็มต้นเลยนะคะ มากิน